เปาะพี่เสีย
เดาลิ้น
เอ้ย นี่ก็ปล่อยเลย
สวัสดี FC นิลุย ชาแนลนะจ๊ะ พี่น้องคะ มื้อนี้พบพ้อกันกับนิลุยคือเก่าคือเดิมพี่น้อง ตื่นขึ้นแล้วหลังจากที่มาฮอดบ้านกะไหว้บวงสรวงองค์ปู่นะคะ ถวายนางรำ ถวายน้ำ ถวายไข่ แล้วก็จุดธูปให้กับ FC แล้ว แล้วก็นอนนะคะ เพิ่งตื่นพี่น้อง โอ้ย ผักสด หลายแฮง ก้อยเนื้อ แมงวันคือเข้ามาได้ปะ บ่ต้องปิดดอก เข้ามาแต่ย่อพุ่นล่ะ พี่น้อง สิ้นลอย แล้วก็แกงหน่อไม้เช่นเคยจ้า กินแล้วบ่ มีผู้กินแล้วบ่ จุดธูปให้พี่น้องค่ะ เป็นแนวทางในการซื้อซื่อๆ เด้อพี่น้อง อย่าซื้อหลาย ผัก โอ้ย บักแข้ง
บักแข้งหน่อย กัดเปาะเปาะพี่เสีย
เดาลิ้น
เอ้ย นี่ก็ปล่อยหน่อย หน่อยหน่อยเลย
กินเป็นหมู่นะ กินแล้วบ่
โอ้ย กินแล้ว กินได้อีกเก่าละ โอ้ย หมู่ก็ได้ เนื้อละ แต่กัดดีค่ะพี่ เจ๊เย้าขึ้นนั่นมาเนี่ย ไปส่ง
หืม
ส่งของมาได้จะมาได้ซื้อกันอีก
ส่งของเหรอ
ไปที่นี่ เฮ้ย เอ้า ลมเย็นดี
บ่ได้ส่งขนส่งติ
บ่ เพิ่นส่งไปเมืองนอก ไปอเมริกา เอ้ย ไปนอนสองสามแล้ว แล้วก็เนาะ แล้วก็
ต้มหน่อยมาก
ว่าง บ่มีงานบ่มื้อนี้
พักมื้อหนึ่ง
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
อร่อยมาก
กินไม่ยังแซ่บต่ออะไร
เป็นหยังกินข้าวบ่แซ่บบ่
จ่อยวันนี้แหละ
เป็นตาจ่อยแท้
ลวกผักหอม งามครับ หม่องน้ำดอกไม้ของลง
อิหยังก็งาม
ผักหอมนี่
อ๋อ อยู่ทางหลังน้ำดอกไม้ลงนี่บ่ หอมดอกไม้เนาะ งาม
หญ้าเขียว
งัวหลุดออกมาจากมือด้วย
เหรอ เกี่ยงมินลิน เกี่ยงมินลินน่ะ งัวหลุดออกมา
เกี่ยงหอดดอกไม้
งามคัก ถ้าเห็นไงน่ะ นี่มันเป็นลาย เป็นลาย เป็นด่าง เป็นด่าง
อิหยัง
สวนชม
กิน ต้มไข่ ไข่ปอบต้มไข่
กินเป็นหมู่เลยเนี่ย เอ้ย ก็เฮ็ดหนังอะ
อย่าท้องกินกันเลยนะ หัวหยอง
เออ
หัวหยองก็สิกินข้าวบ่ได้
จักมียามใดบ่หยองเนาะ
ผู้ใดเอาสบู่มา
กระถินอ่อนคือหวานดีค่ะ
ได้ไปหันแล้ว
มันเกี่ยวกับว่าจ้ะ
เฮ้ย ของง่ายขึ้นเหนียวนี่ บ่าย 2
แต่มันหวานดี
กินกับข้าวปุ้นเนาะ ซั่วข้าวปุ้นบ่มาแล้วครับ มันมีคลิปลงได้มื้อนี้ เอ้ย
เจอขึ้นหน้าลูกเลย
บ่ได้โทรหามันเด้อ
แซ่บพี่น้อง
ยัง
ฮ้อน
อย่าปิดหน้าต่าง ลมมันเข้าหันเย็นนี่คือหยังนี่ บ่แม่นนี่ข้างนี่ คุณแม่แม่
ย่างตำไปทั่วรถจน
มานั่งมันจั่งเย็น บ่เป็นเอาอารมณ์
ได้ของดีมาฝากก็เป็นแนวทางให้พี่น้องได้เลือกซื้อซื่อๆ เด้อพี่น้อง บ่ซื้อหลาย
บ่หลายดอก พอได้ซิม
เทื่อบ่ออกก็สิว่าเสียดายเงิน แต่ว่าเทื่อมันออกซะ เฮ้ย กูคือซื้อหน่อยเถอะเนาะ
ปกติว่านี่ลุยว่าอันนั้นนี่บ่ อันที่เรื่องนี้เฮ็ดอยู่พระราศีไปเฮ็ดอยู่ตัว ที่แตงมันได้นำอยู่ 50 บาท
ผู้ใด
งวดก่อน
ที่แตงที่ไหนในบัตรดีเพิ่น
แสดงว่างวดนี้เราก็สิเบิ่งคือกัน
ค่ะ ก็
ลงอยู่ดอกว่าซั่น
อร่อยมาก
ถ้าเบิ่งแล้วสิลง